ผ่าขุมทรัพย์ ลีน่าจัง ถือหุ้นสามบริษัทตะลึงรายได้ขาดทุนผลประกอบการ ตอนนี้ชื่อของลีน่าจังหรือนางลีน่าจังจันจากำลังเป็นที่ถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง หลังจากที่ตกเป็นประเด็นกระชากวิกผม แพรรี่ไพรวัลย์กลางรายการ จนกลายเป็นดราม่าลุกลามต้อตอบกันไปมา จนถึงขั้นแจ้งความ ทั้งนี้ลีน่าจังถือเป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถ เนื่องจากเธอสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้เปิดมูลนิธิ ลีน่าจังเพื่อช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายแก่ผู้ยากไร้ และไม่ได้รับความเป็นธรรม โดยไม่เรียกร้องค่าตอบแทนนอกจากเธอยังเป็นนักธุรกิจอีกด้วย ซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงพาณิชย์ ผ่านระบบวิเคราะห์ข้อมูลบริษัทครบวงจรของเครเดนดาต้าพบว่าลีน่าจังเป็นกรรมการบริษัทสามแห่ง ถือหุ้น สิบสี่ล้านสี่หมื่นห้าร้อยสิบห้า บาท โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง บริษัท ซี Drink D Drink S Drink จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีนางลีน่าจังจันจาเป็นกรรมการบริษัทและถือหุ้นจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หุ้น เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้น เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบสี่ บาท ดำเนินธุรกิจผลิตเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ปัจจุบันทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาท โดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ ศูนย์ บาท ขาดทุน แปดพันหกร้อย บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้ ศูนย์ บาท ขาดทุน แปดพันสองร้อย บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้ ศูนย์ บาท ขาดทุน แปดพันสองร้อย บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีทรัพย์สินรวม เก้าแสนหกหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท หนี้สินรวม แปดพันสองร้อย บาท สอง บริษัทลีน่าจังคอร์ปอเรชั่นจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยมีนางลีน่าจังจันจาเป็นกรรมการบริษัทและถือหุ้นจำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หุ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้น สี่แสนสี่หมื่นห้าพันหกร้อยสิบแปด บาท ดำเนินธุรกิจจำหน่ายเครื่องสำอาง ปัจจุบันทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาท โดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ แปดพัน บาท ขาดทุน สองร้อยหกสิบสี่ บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้ แปดพัน บาท ขาดทุน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้ แปดพัน บาท ขาดทุน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ บาท ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า มีทรัพย์สินรวม สี่แสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบหก บาท หนี้สินรวม เก้าพัน บาท สาม บริษัทฮอตเน็ตเวิร์กจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีนางลีน่าจังจันจาเป็นกรรมการบริษัทและถือหุ้นจำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หุ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้น ลบ สิบห้าล้านสี่แสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ดำเนินธุรกิจประกอบกิจการบริการให้ความบันเทิงในรูปแบบของรายการโทรทัศน์ ปัจจุบันทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาท โดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ สามสิบ บาท ขาดทุน สามพันเจ็ดสิบ บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้ แปด บาท ขาดทุน สี่พันเก้าสิบสอง บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้ ศูนย์ บาท ขาดทุน สี่พัน บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีทรัพย์สินรวม เก้าแสนหกหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบหก บาท หนี้สินรวม สิบหกล้านสี่แสนห้าพันห้าร้อย บาท